ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมแปดชนิด น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ แหลมลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าสุดที่สารขายมาแล้วกว่าสามสิบปีค่ะร้านนี้เขาขายดิบขายดีเฮียแหลมแทบไม่มีเวลาคุยยืนหน้าเตาลวกก๋วยเตี๋ยวปลามือไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเธอ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าลูกชิ้นมีกี่แบบเฮียจ๋าจัดมาเลยค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
อ๋อต้องรอตามคิวใช่ไหมคะเฮีย
เดี๋ยวรอ ใช่ครับผม
เฮียบอกว่าถึงหล่อนจะเป็นดารา ถึงเธอจะเป็น beauty แต่ไม่มีคำว่า privilege ต้องต่อคิวเท่านั้นค่ะ
ยืนรออยู่พักใหญ่ๆก็ถึงเวลาจัดหนักจัดเต็มของเจ๊บุ๊กเขาละค่ะเริ่มเลยกับเล็กแห้งลูกชิ้นปลาเน้นๆจะกินเปล่าๆก็ดีหรือจะคลุกกับน้ำราดปลาทอดน้ำปลาก็เกวไปอีก
โอ้โห หอมน้ำปลามากๆเลยก็อย่างที่บอกเลยว่าน้ำราดนะคะปลาทอดน้ำปลาไม่ใช่แค่ราดปลาทอดน้ำปลาอย่างเดียวแต่สามารถราดบนก๋วยเตี๋ยวแห้งราดบนไก่ทอดหรือจะทำเป็นเมนูยำต่างๆติดครัวไว้รสค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหา
กินแล้วนะคะโอ้โห หืม น้ำราดปลาทอดน้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยราดบนเส้นเล็กแห้งหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
ถ้าจะกินยั่วเบอร์นี้วานเจบุ๊กสั่ง เดลิเวอรี่ให้คุณผู้ชมทางบ้านด้วยเถอะค่ะแหม่หิวตามเลยเครื่องติดแล้วไปต่ออย่าหยุดค่ะเจ๊
นี่คือลูกชิ้นทั้งหมดที่เราเข้าไปทำเมื่อกี้ใช่ไหมคะเฮียค่ะ
ใช่ครับผม
มีทั้งหมดกี่แบบนะ
มีทั้งหมดห้าแบบครับผม
ห้าแบบลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยแบบทอด
ใช่
หือกล้วยแบบต้ม
ครับ
ลูกชิ้นลับบี้ลูกชิ้นปลาธรรมดาลูกชิ้นเกี๊ยวปลา
ใช่ครับ
นี่นะ อร่อยมาก
ครับผม
ลูกชิ้นกุ้ง น้ำจิ้มทำเองไหมเนี่ย
ทำเองครับผม
อร่อยอ่ะ ลักบี้
อืม
เหนียวหนุบอร่อยจริงๆถึงว่านะนายแหลมลูกชิ้นปลาแดงเขาขายดีเพราะว่าลูกชิ้นเขาอร่อยจริงๆเฮียทำไม่หยุดเลยอ่ะ
ครับ ครับลูกค้า
ขายดีมากลูกค้ามาแน่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองอีกสักหนึ่งเมนูที่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยนะก็คือเอาเกาเหลาโฟได้ไหมเฮียเกาเหลาโฟอ่าเดี๋ยวเราลองของลูกค้าเยอะมาก
ครับ ได้ได้ได้เลยครับ ได้ครับ
ลูกชิ้นขายเป็นกิโลขายกิโลเท่าไหร่จ๊ะ
หลายอย่างไม่เท่ากัน
ถ้าเป็นลูกชิ้นลับบี้
แต่ ลูกชิ้นละบี้กับลูกชิ้นปลาเท่ากันโลละสามร้อยยี่สิบบาทครับผม
ถ้าลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งโลสามร้อยสี่สิบบาทครับ
ลูกชิ้นกุ้งสามร้อยสี่สิบลูกชิ้นเกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาโลละสามร้อยเก้าสิบครับผม
สามร้อยเก้าสิบออกมาใช้ปลาต่างกันใช่ไหม
ใช่ ทำยากกับเพื่อน
มันทำยากกว่าเพื่อนด้วยแล้วหัวกล้วยหูกล้วย
หือกล้วยเส้นละเจ็ดสิบบาทครับผม
เส้นละเจ็ดสิบบาทโอเค
อันนี้หือกล้วยเนี่ยเส้นหนึ่งหั่นได้ขนาดนี้
อุ้ยตาย นี่นี่คือเจ็ดสิบบาทลูกค้าสั่ง
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้เจ็ดสิบบาทแต่ละอย่างก็ราคาไม่เหมือนกันแต่ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ใช่ครับ
ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ
ครับผม
ซื้อลูกชงลูกชิ้นกลับบ้านได้เลยต่างหาก
ใช่ครับผม
โอ้เย็นตาโฟเย็นตาโฟนะน่ากินไปหมดเลยเนาะรุ่นพ่อขายชามเท่าไหร่เฮียจ๋า
สิบสองบาทครับผม
ฮะ สิบสองบาท
ใช่ครับเนี่ยเรามีรูปครับมีหลักฐานอยู่
โอ้ยตายละกี่ปีมาแล้วเนี่ยรวมของคุณด้วยเนี่ย
สามสิบปีครับผมนี่เกาเหลาโฟของพี่โมโก
อันนี้ เกาเหลาโฟของดิฉันนี่มาแล้วคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอสดน้ำก่อนนะแบบไม่ปรุงไม่ชอบไม่ชอบปรุงอ่ะ น้ำเย็นตาโฟแบบกลมกล่อมมากเลยไม่ต้องปรุงแล้วว่า
ครับผม
ปลาหมึกกรอบ นี่อร่อยอ่ะ
Feel ที่ดีในการกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านเฮียแหลมก็คือ feel ยืนซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆหน้าร้านแบบนี้ ใช้หน้าเนี่ยอังไปกับความร้อนของหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะค่ะฟินเลยกินไปฟิลเลอร์ที่หน้าก็ย้อยไปแหม่ดีดี
เธอน้ำน้ำอร่อยจริงๆ เลิศอ่ะเลิศ
นอกจากเย็นตาโฟที่เจ๊บุ๊กชิมแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ร้านเฮียแหลมก็เด็ดเหมือนกันนะเธอมีทั้งแบบแห้งแบบน้ำหรือจะกินเส้นปลาเขาก็เลิศแมงกระพรุนเขาก็ว้าวไปกินกันเถอะค่ะร้านเฮียแหลมเปิดตั้งแต่แปดโมงยาวไปจนถึงหนึ่งทุ่มโน่นแหละรับรองฟลลินเหมือนเจ๊บุ๊กชัวร์ ทางเราขอมอบความอร่อยน้ำราดปลาทอดน้ำปลาปรุงสำเร็จตราเด็กสมบูรณ์รสชาติกลมกล่อมไม่ว่าจะยำแซ่บดองซีดราดหมักทอดย่างและผัดก็อร่อยทุกเมนูมอบให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ผมเกือบจะไม่ได้มาทำลูกชิ้นด้วยซ้ำไป เนื่องจากว่าพ่อเสียชีวิตครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน พ่อก็หลับใน ขับรถอุบัติเหตุชนที่มอเตอร์เวย์
บอก
แม่ก็แขนแขนหักอ่ะแขนนี่มันก็บวม
แม่
แต่ก็ยังไปซื้อของนะลูกได้เดือนนึงเราจะท้อแท้ไม่ได้เราก็ต้องคนที่อยู่เราก็ต้องดำเนินต่อ
เนาะ
ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จะ
อืมเข้าใจเข้าใจแม่เนาะคือบอกตอนนั้นเนี่ยเฮียแหลมอายุประมาณสิบเก้าเอง
<laughs> จ้ะ
ออกมาขายของเลย
จ้ะให้พี่ละเรียนแล้วแหลมจะออกมาขายของ
อืม
เขาเป็นคนสู้ภูมิใจมากเลยลูก
ตลาดสดพระรามสี่